เพราะเราคือ Take Care Salon of Beauty เราเป็นซาลอนครบวงจรที่เปิดมาแล้วมากกว่า 30 ปี และให้บริการลูกค้ามากกว่า 5,000 ท่านต่อเดือน เรามีทรีทเมนต์ที่ตอบโจทย์ทุกสภาพเส้นผมและหนังศีรษะมากกว่า 10 รายการ และยังมีเตียงสระที่นอนสบายมาก และยังมี Exclusive Personal Assistant ที่คอยให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกตลอดการรับบริการ สวัสดีค่ะ พร้อมรองรับความต้องการของทุกท่าน จะต่อขนตาพร้อมทำเล็บก็ย่อมได้ อุปกรณ์ที่ใช้มีมาตรฐานความสะอาด ปลอดภัยและทันสมัย เราใช้ขนตาพรีเมียมจากญี่ปุ่น และกาวต่อขนตาที่จดแจ้งอย.ที่แรกในประเทศไทย และเรายังมีการออกแบบดีไซน์ขนตาที่เหมาะกับดวงตาของลูกค้าแต่ละท่าน แว็กซ์ของเรานำเข้ามาจากฝรั่งเศส แบรนด์ Cetaphil อ่อนโยน ถอนรากถอนโคน แล้วก็ไร้หนังไก่ด้วยนะ นวดหน้าฟินๆ ไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศส เพราะเรายกเอาแบรนด์ Ella Bache มาไว้ที่นี่แล้ว และหากท่านใดอยากผ่อนคลาย สบายหนังศีรษะ แนะนำเลยค่ะ Indian Head Massage ที่จะทำให้ทุกท่านเสมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะมาเป็น Take Care เหมือนกันไม่ได้